สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับ ม.แมว Channel นะคะ สิพาเข้าครัวอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดมานะคะ ได้กุ้งมาค่ะพี่น้อง ฮ้อนค่ะพี่น้อง กำลังล้างถ้วยแล้วนะคะ บัดทีนี้ก็สิก้อยกุ้งนะคะ ก้อยกุ้งแซ่บๆ กินแลงนะคะพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีก้อยกุ้งเลยค่ะ อันดับแรกก็สิตำพริกลงนะคะ เอาพริกสดมาคั่วนะคะ มันจึงหอมค่ะ คั่วพริกหอม พริกสดนะคะ มันจึงหอมนะคะ ใส่พริกสดลงไปนะคะ ตำพริกนะคะพี่น้อง ก็มีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ต้นหอมผักชีไปนะคะ แล้วก็ผักหอมห่อค่ะ ผักหอม ต้นหอมใบเลื่อยหั้นนะคะ ผักหอมห่อเนาะบ้านเฮา อันนี้คือ อันมันจะขึ้นหัวแล้วนะคะ ก็เลยหั่นลงก่อนนะคะ ต้นผักหอมค่ะ ใส่ส่ำนี้นะคะ บ่ใส่หลาย มื้อนี้ไปตลาดได้กุ้งมานะคะ กุ้งเต้นโด่งๆๆ เลยค่ะมื้อนี้ วันนี้ไม่ตายนะคะ ยังกระดกอยู่ค่ะ ยังดิ้นอยู่ค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ ลงไปนะคะ ผักหอมห่อค่ะ มะกอกนะคะ ใส่มะกอกค่ะ ใส่เบิดหน่วยแล้วค่ะ ใส่สองหน่วยเด้อค่ะมื้อนี้ ใส่มะกอกสองหน่วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งเรา นี่ค่ะ ยังเป็นโตเป็นๆ อยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังไต่ดุมๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ยังกระดิกอยู่นะคะ ยังไม่ตายนะคะ เห็นบ่คะ แต่ว่ามันก็เริ่มอยากไปแล้วล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาจักหน่อยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ดิ้นแล้วค่ะ กุ้งโคโยตี้นะคะ ชูรสค่ะ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง นัวแล้วค่ะ มื้อนี้บ่ต้องปรุงหลายนะคะ ปรุงครั้งเดียวอร่อยเลยค่ะ ใส่จานเลยค่ะพี่น้อง ใส่จานไปกินข้าวเลยนะคะ